สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ผมมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับดาราคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นพิธีกรด้วย ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับ เธอเคยโพสต์ บอกว่าไม่กลัวใครทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้โพสต์บอกคุณกนกว่า เธอนี่แหละคือดาราที่สนับสนุนสามกีบ เอาทัวร์ลงได้เลย และหลังจากนั้นเนี่ย ช่องเจ็ดสี ซึ่งเธอได้ทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็เป็นดาราอยู่ด้วยเนี่ยก็ได้ปลดเธอออกจากการเป็นพิธีกร และหลังจากนั้นเธอก็มีเรื่องราวอีกครับ โดยการโพสต์ใน Instagram ว่าถ้าเธอตายเป็นผีเนี่ยเธอจะจองเวรกับท่านนายกรัฐมนตรี รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ห่วยห่วย แล้วหลังจากนั้นอีกครับ เธอก็ขยันเป็นข่าวจริงๆ มีข่าวว่า เธอได้ไปแจ้งความ เพื่อจับตำรวจคนหนึ่งยศ10ตำรวจโท ซึ่งเธออ้างว่าได้เดินตามหลังเธอเข้าไปในห้องน้ำ เพื่อแอบมองดูเธอ แต่แล้วเหตุการณ์มันก็กลับตาลปัตรครับ มันไม่ใช่เป็นตำรวจคนนั้นเลย และวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวข้องกับตัวเธออีกหนึ่งข่าว ข่าววันนี้เป็นข่าวส่วนตัวครับ คือข่าวที่เธอเลิกกับแฟนหนุ่ม เธอคือหมิวสลินพัฒน์ รักแท้แพ้โควิดหมิวเลิกราแฟนหนุ่มแล้ว เพราะโควิด -19 ทำให้หลายๆคนต้องอดเจอครอบครัวและคนรัก โดยเฉพาะรักทางไกลเหมือนสาวหมิวสลินพัฒน์กองตระการ ที่ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ถึงเส้นทางความรักที่ต้องจบลงเพราะสถานการณ์ที่ไม่อาจทำให้คนรักมาเจอกันได้ เธอเล่าให้ฟังว่าตอนแรกตัดสินใจอยู่นานว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหม แต่ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถที่จะเก็บเอาความลับไว้ได้ เธอก็บอกว่าสุดท้ายเราก็ไม่สามารถยิ้มและตอบคำถามกับทุกคนได้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปหาแฟนเมื่อไหร่จะแต่งงาน เธอขอบคุณทุกๆคนมากที่ร่วมยินดีและมีความสุขกับความรักในครั้งนี้ และเธอก็มีความยินดีเช่นกัน เธอบอกอีกว่า เราไม่ได้เลิกกันเพราะทะเลาะหรือมีเรื่องให้เกลียดกันเลย แต่มันเป็นความเสียสละของเราทั้งคู่ที่รู้สึกว่าเราไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นทำหน้าที่ของคนรักแบบที่ควรจะทำได้ เธอจึงตัดสินใจเบรกความสัมพันธ์เอาไว้ก่อน ถ้าหากว่าสถานการณ์โควิดมันคลี่คลาย ก็คงจะเดินทางไปมาหากันได้ แต่เวลามันเลยมาเกือบ2 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ทั้งๆที่ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ตัวหมิวเองก็เป็นคนพูดเองว่าในระหว่างที่เขาเบรกความสัมพันธ์นี้ ถ้ามีใครเข้ามาก่อนก็อย่าปิดตัวเอง และวันนี้หมิวเขาก็ยินดีแล้วที่เขามีคนที่มาทำหน้าที่นั้นแทนหมิวแล้ว หมิวบินไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้หมิวไม่สามารถเป็นคนที่เปิดประตูรับเขาตอนกลับมาจากที่ทำงานได้หมิวไม่สามารถนั่งคุยถึงเรื่องต่างๆจับมือกอดลูบหัวโดยไม่ผ่านกล้องจากโทรศัพท์ได้หมิวก็พยายามแล้วที่จะบินไปหาพี่เขาแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ทุกอย่างมันก็ไม่เอื้ออำนวยเลยและไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกนานสักแค่ไหนวันนี้ความอดทนมันก็เลยหมดลงพอดีซึ่งหมิวเองรู้ดีว่าก็คงจะมีใครสักคนหนึ่งเดินทางเข้ามาในส่วนที่เขาขาดได้มีคนคุยข้างๆได้ไปทำอะไรด้วยกันในวันหยุดเป็นคนที่เขาสามารถทำกับข้าวให้ทานได้และนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ต้องนั่งเฝ้าดูในโทรศัพท์ถามว่าเสียใจไหมเธอตอบว่าแน่นอนสิเสียใจแน่นอนเพราะหมิวก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสทำแบบนั้นเลยหมิวเชื่อว่าถ้าหมิวมีโอกาสหมิวก็จะเป็น supporter ที่ดีให้พี่เขาได้แน่ๆหมิวอยากเป็นหลังบ้านที่ดีของคนที่หมิวรักแต่ในวันนี้หมิวทำแบบนั้นไม่ได้และก็คงไม่มีโอกาสได้ทำอีกแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับชีวิตมนุษย์ช่วงชีวิตหนึ่งๆของเราหากทำผิดพลาดครั้งที่หนึ่งแล้วมีครั้งที่สองครั้งที่สามก็จะตามมาได้ทำบุญเยอะๆเพื่อที่จะรอดพ้นจากเรื่องร้ายๆที่จะเข้ามาในชีวิตและขอให้เจอคนรักใหม่เร็วๆนี้นะครับน้องหมิวดาราสามกีบ Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดารามาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ